ความคืบหน้าคือเมื่อวานก็ประชุมคณะผู้บริหารทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้ตั้ง ทีมเข้าไปตรวจสอบโดยเร่งด่วนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะลงไปสังเกตการณ์ที่สุราษฎร์เอง พร้อมกับทีมที่จะไปสอบข้อเท็จจริงนะครับ เพราะว่า ตามระเบียบพรบราชการ แล้วก็ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเนี่ย ต้องตั้งเฉพาะ ข้าราชการเท่านั้น คนนอกตั้งไม่ได้นะครับ ก็จะมีผู้สังเกตการณ์เข้าไปร่วมเพื่อให้เกิดความโปร่งใส แล้วก็ประชาชนมีความมั่นใจว่าทำอย่างตรงไปตรงมานะครับ แต่อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ เนื่องจากข่าวเกิดเร็วมาก แล้วก็ประชาชนสับสน จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้ เป็นเรื่องของ ผู้บริหารรองอธิบดีที่ถูกกล่าวหา ว่าไปขัดขวางกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้นำเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง เพราะว่าถ้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทรวงพม.เป็นคนไปแจ้งตำรวจ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 64 นะครับ ไปแจ้งตำรวจเอง ฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่กระทรวงพม.จะมาปิดบัง เหตุการณ์ใดทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ไม่อยากให้เป็นเกมการเมืองมากเกินไป ให้ข้าราชการประจำเขาสอบสวนของเขา แล้วผลออกมาก็จะรายงานให้กับประชาชนทราบ วันนี้อยากให้มั่นใจครับ เล่นการเมืองกันน้อยหน่อย ทำงานกันบ้านให้ประชาชนมากๆครับเท่านั้นเอง
ล่าสุดมีการเรียกร้อง
ที่รัฐมนตรีบอกว่าเล่นการเมืองนี่หมายถึงว่าเหมือนต้อง
เอามาเป็นประเด็นการเมืองจนข้อเท็จจริงสับสนไปหมด ประเด็นแรกก็คือพม.เป็นคนแจ้งความตำรวจ แล้วก็มากล่าวหาว่าพม.ไปปิดบังซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ ละเมิดทางเพศเด็กที่อยู่ในบ้านเลย
เป็นเรื่องที่เกิดเหตุการณ์
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ เด็กอยู่บ้านได้รับการคุ้มครอง แล้ววันนี้ก็ กระทรวงยุติธรรมได้เอาไปอยู่ในกลุ่มคุ้มครองพยาน ที่เหลือเราก็จะขอตำรวจให้ไปอารักขา แล้วย้ายออกจากจังหวัดสุราษฎร์ครับ
มีการขยายผลไหมคะว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระทบกับเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทมไหมคะเพราะการพุ่งเป้ามาที่พรรคประชาธิปัตย์ทั้งที่ผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ตัวท่านในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการ
คือผมเป็นคนพูดเองว่าไม่อยากให้เป็นการเมืองก็จะไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับ
ค่ะ
ขอให้เป็นเรื่องเฉพาะ แล้วก็จะแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่าทุกอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ครับ
มีการขยายผลไหมคะว่ามีข้าราชการท่านอื่นเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
สอบสวนไปถึงใครทำหมดนะครับ วันนี้เท่าที่ทราบก็คือ ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง3ท่านก็กำลังถูก ให้การอยู่ที่กระทรวงพม.นะครับ
ค่ะแล้วตัวรองอธิบดีอะค่ะที่มีข่าวเรื่องของการไปแจ้ง
วันนี้ถ้าที่ทราบคือคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกำลัง สอบเขาอยู่ครับ
คนที่มาให้
แต่ยังไม่มี
คน
ยังไม่มีแบบการให้ออกจากตำแหน่งเพื่อที่จะรอดู
ก็ต้องรอผลตรวจสอบข้อเท็จจริงคุณตัดสินไปก่อนที่เขาจะสอบสวนเสร็จเขาก็ฟ้อง กลับแน่นอน ครับ